สวัสดีครับ วันนี้เรามาพักที่จังหวัดระยองครับ กับโรงแรม Hotel fuse เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกัน นะครับ ตามมาครับ ดูห้องพักห้องพักเราห้องอะไรเอ่ย แปดหกศูนย์สองออกไปทางนี้นะครับแปดหกศูนย์สองมาดูกันครับ โอ้โหวันนี้ วันนี้เรามาเข้าเร็วเลยนะครับ ประมาณบ่ายโมงนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินบุฟเฟ่ต์ต่อหลังจากนี้เรามาดูกัน ห้องพักบัตรนะครับ โอ้ห้องพักบัตรก็แตะนี่นะแตะผ่านเป็นบัตรนะครับ แตะผ่านก็เปิดเข้าไปนะครับ โอ้โห นี่คือห้องราคา หนึ่งพันแปดสิบ บาทใช้เที่ยวด้วยกันนะครับ ใช้เที่ยวด้วยกันมาดูครับ มีตู้เย็นนะครับ แล้วก็มีอุ๊ยมีอ่างล้างจานด้วยนะครับ มีอ่างล้างจาน มีไมโครเวฟ มีเครื่องซักผ้านะครับ มาแล้วมาดู มีอะไรเนี่ย อ๋อ มีทีวี โอ้โห ประมาณ ห้าสิบ นิ้ว บรรยากาศก็โอเคนะครับ มีห้องรับแขกนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแอร์ก่อน ขอเปิดแอร์หน่อยนะครับ นะครับ ต่อมาครับเดี๋ยวมาดูกันห้องอะไร โอ้ นี่ห้องนอนนะครับ นี่ครับ มาดูห้องนอนเร็วเร็วเร็ว มาดูห้องนอนเลยครับ มาดูห้องนอน โอ้โห โอ้โห มีกระจกเยอะจัง กระจกเยอะไปหมดนะครับ ห้องนอนนะครับ นี่นะครับ ห้องนอน มีเสื้อนะครับ มีร่ม มีรองเท้านะครับ ห้องนอนนะครับ นี่มีห้องนอนก็แอร์หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำ อันนี้ห้องราคา หนึ่งพันแปดสิบ บาทต่อคืนพร้อมอาหารเช้านะครับ กับโรงแรม Hotel fuse นะครับ จังหวัดระยองนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำกันหน่อยครับ ห้องน้ำขนาดไม่ใหญ่พอดีนะครับ มีอ่างล้างมือ นะครับ มีแก้วไหมนะครับ นี่อะไรเนี่ย ห้องอาบน้ำนะครับ เป็นเป็น shower นะครับ โอ้ย โอ้โห ไม่มีที่ฉีดตูดนะ ใครฉีดไม่ใช้กระดาษชำระนะครับ ฉีดตูดก็กดตัวนี้เอานะครับ กดตัวนี้เอา ฉีดฟู่ก็ฉีดนั่นก็กดดูนะครับ อาบโรงแรม ราคาคืนนี้ที่เรานอนคือ หนึ่งพันแปดสิบ บาท ใช้เที่ยวด้วยกันนะครับ ใครสนใจก็มาได้นะครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวตอนเย็นไปกินบุฟเฟ่ต์กันต่อ วันนี้ครับนั่งแบบสบายๆนะครับ ดูทีวีเปิดได้ครับ นี่นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราขอพักก่อนนะครับ กับห้องราคา หนึ่งพันแปดสิบ บาทนอนได้สองคน สวัสดีครับ